สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะ กับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้อรัญญาจะพาคุณผู้ชมมาดูไม้ดอกมงคลกันบ้างนะคะ นั่นก็คือดอกจำปีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าดอกจำปีนั้นจะมีความเป็นมงคลอย่างไรค่ะ นี่ค่ะที่เห็นด้านหลังอรัญญานี้เลยต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้ก็คือต้นจำปีนะคะ ต้นนี้นะคะก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่กำลังออกบานแล้วค่ะ ดอกจำปีกลิ่นหอมละมุนเลย กลิ่นหอม หอมเลยนะคะ ดอกจำปี มดแดงจะชอบมาทำรังเนี่ย เห็นไหมคะคุณผู้ชม อันนี้บานแบบโรยไปแล้วค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นที่อยู่ของมดแดงเลย นี่กำลังออกดอกเยอะเลยค่ะ ดอกจำปีที่บ้านเองนะคะ ปลูก ก็มีแบบว่าตัดตกแต่งกิ่งไปบ้างแล้วนะคะ ไม่อยากให้มันแบบสูงมากนะคะ เพราะว่าปลูกในกระถางค่ะ นี่ค่ะ ปลูกใส่กระถางปูนไว้นะคะ ก็ไม่อยากให้มันแบบโตมากก็คอยตัดตกแต่งไว้นะคะ ก็เริ่มออกดอกเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ออกได้หลายดอกแล้วค่ะสำหรับดอกจำปีค่ะ
ต้นจำปีนั้นนะคะ ก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางค่ะ ลำต้นมีขนาดสูงใหญ่กว่าต้นจำปาเล็กน้อยนะคะ ต้นจะแตกพุ่มยอดใบงามกว่าต้นจำปา ใบของเขาก็จะเป็นใบเดี่ยวปลายใบแหลมโคนใบมน ดอกเป็นดอกเดี่ยวมีสีขาวคล้ายๆกับสีของงาช้างนั่นเองค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ คนไทยสมัยโบราณค่ะ ท่านมีความเชื่อกันว่า บ้านใดปลูกต้นจำปีไว้ในบ้าน จะทำให้ชีวิตสดใส การงานก้าวหน้า ไปในทางที่ถูกที่ควร มีแต่ความรุ่งเรือง ปราศจากปัญหาใดๆ และจำปีนะคะ ยังเป็นไม้มงคลสำหรับชาวราศีตุลด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมกับดอกจำปีไม้ดอกมงคลกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม และกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ